วันนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของดอนนี่ ฟานเดอเบกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือย้อนกลับไป ตอนที่โอเลกุนาโซชายังเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงอยู่เนี่ย ดอนนี่ ฟานเดอเบกก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อยู่ในสายตาของผู้จัดการทีมคนนี้ พอเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นลาฟลังนิกนะเป็นลาฟลังนิกเข้ามา ก็ดูเหมือนว่าดอนนี่ ฟานเดอเบกเนี่ยจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือชาวเยอรมันผู้นี้ แล้วก็นับตั้งแต่ ลังนิกเนี่ยเข้ามาแทนโซชานะครับ ดอนนี่ ฟานเดอเบกเพิ่งลงตัวจริงเนี่ยแค่นัดเดียวแล้วก็เป็นเกมที่ไม่ได้มีความหมายเหี้ยอะไรเลยคือเกมสุดท้ายของ รอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับยังบอยซึ่งตอนนั้นแมนยูเข้าเป็นที่หนึ่งอย่างแน่นอนแล้วนั่นคือนัดเดียวเลยครับที่ฟานเดอเบกได้ลงตัวจริง ที่เหลืออีก4นัดที่ได้ลงนะครับ เป็นตัวสำรองล้วนๆนะฮะเป็นตัวสำรองล้วนๆไม่พอนะครับลงมาช่วงท้ายเกมอีกต่างหากคือลงมานาทีที่87บ้าง นาทีที่89บ้างนะครับหรือพูดง่ายๆว่า กว่าจะได้ลงเนี่ย มันต้องผ่านไปแล้ว75นาทีก่อนมีอยู่นัดหนึ่งลงทักนาทีที่76นั่นคือแค่นัดเดียวนะ นอกนั้น88 89โพ่งตายนะคือพูดง่ายๆว่า มันไม่อยู่ในแผนการทำทีมจริงๆไม่ว่าจะในระบบการเล่น 4-2-2-2 หรือ 4-1-4-1 หรือ 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 หรือ 4-4 เหี้ยอะไรก็ตามแต่นะครับคือไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีม เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ตลาดหน้าหนาวใกล้แล้วนะครับที่จะปิดตัวลง แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะพอใกล้ๆจะปิดเนี่ย ข่าวมันก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ฟานเดอเบกก็มีข่าวกับหลายทีมนะครับหนึ่งในนั้นคือนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ทีมโคตรมหาเศรษฐีที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นนะครับในขณะที่อีกทีมหนึ่งที่ตกเป็นข่าวกับดอนนี่ฟานเดอเบกก็คือ คริสตัลพาเลสของปาทริกวิเอร่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนทางออกของเรื่องนี้นะครับผมมองว่า ในเมื่อไม่อยู่ในสายตาของผู้จัดการทีมในเมื่อไม่อยู่ในแผนการทำทีมของผู้เป็นกุนซือเนี่ย เก็บเอาไว้ นะครับมันไร้ประโยชน์มันไม่ได้ลงนักฟุตบอลเนี่ยถ้าไม่ได้ลงมันก็เฉา ฝีเท้าไม่ได้พัฒนาความสามารถมันก็หยุดอยู่กับที่ เหมือนมีดที่ไม่ได้ลับนะครับมีดมันก็วางไว้เฉยๆไม่ได้หั่นไม่ได้เอาไปลับไม่ได้เอาไปใช้ไม่ได้เอาไปเฉาะเนี่ย มันก็จะทื่อ นะฟันเดอร์เบกก็เหมือนกัน แม่งนั่งตูดด้านเลยเฮียลงแต่สนามซ้อมนะครับเล่นแต่เกมที่ไม่ได้มีความหมายอะไรมากเกมที่ไม่จริงจังฝีเท้ามันก็ต้องถดถอยลงไปเป็นธรรมดานะครับเพราะฉะนั้น ทางออกของเรื่องนี้นะคือขายไปซะนะแต่ดูเหมือนแมนยูจะยังเสียดายอยู่นะพูดตรงๆมันก็น่าเสียดายขายอาจจะไม่ได้ราคาดีสักเท่าไหร่อาจจะหาคนซื้อใน ยุคเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้ไม่ได้อาจจะขายแบบต้องเลหลังต้องขาดทุนเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญเฮ้ย มันก็ยังมีของอยู่ไหมคือพูดง่ายว่ามันลังเลอ่ะมันยักแย่ยักยันยงโยยงหยกไอ้เหี้ยจะไปทางไหนก็จะซ้ายก็ไม่ซ้ายจะขวาก็ไม่ขวาแม่งแทงกักอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นทางออกของเรื่องนี้ครับในเมื่อคุณไม่อยากขายนะครับในเมื่อคุณยังรู้สึกแบบเสียดายแต่คุณไม่ให้เขาลง ต้องปล่อยยืมครับข้อดีของการปล่อยยืมคือ1นะครับนักเตะได้เกมได้ลงเล่นนะครับในขณะที่คุณไม่ขายนะครับนักเตะได้เกมนะเขามีประโยชน์ต่อทั้งตัวเขาเองเขาได้พัฒนาฝีเท้าในขณะที่ของคุณ นะต้นสังกัด ก็ไม่ต้องไปแบกรับค่าเหนื่อยมากก็มีทีมมาช่วยจ่ายแล้วก็ที่สำคัญเหมือนส่งไป ฝึกปรือเหมือนส่งไปให้มันมี เกมให้เล่นนะครับถ้าดี ดึงกลับมาเลยถ้าไม่ดีก็ค่อยพิจารณาใหม่ว่าจะขายราคาถูกราคาเท่านี้เท่านี้ก็ว่ากันไปพูดง่ายว่า มันดีกับทุกฝ่ายเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งตัวของฟันเดอร์เบกเองซึ่ง ปลายปีนี้นะมีศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ด้วยถ้าไม่ได้ลงถ้ายังนั่งใส่สนับตูดอยู่เนี่ยมีโอกาสไม่ได้ไปตะลุยฟุตบอลโลกค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นปล่อยเขายืมครับทีมไหนก็ได้ให้เขายืมไปก่อนนะเขาก็ได้พัฒนาฝีเท้าถ้าดีเราดึงกลับมาแล้วก็ดีต่อทีมที่ยืมเขาไปด้วยนี่คือทางออกที่ น่าจะดีที่สุดครับ